โอเคเนาะวันนี้ก็มีแบบ หัวข้อหนึ่งที่แบบเป็นข่าวในคลิปดราม่า ที่มีออกมาว่าแบบ มีกระเทยคนหนึ่งถูก แฟนหนุ่มนอกใจ แล้วก็ ตัดสินใจไป แบบกระโดดน้ำเพื่อจะจบชีวิตตัวเองอะไรแบบเนี้ย ต้นเหตุก็คือแบบ แฟนของตัวเองไปแอบมีอะไรกับพี่สาวตัวเองก็เลยน้อยใจอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็แบบ มีประเด็นที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้ โพสต์ออกข่าวว่า ใน YouTube เขาบอกว่า สาวสองเกย์ผู้ชายที่ไหน อยากได้ ครับความจริงแล้วทีนี้ฉันก็เลยเขียนอธิบายให้เขาฟังว่า ฉันก็เขียนหยาบนิดนึงเนาะแต่ว่าในนั้นฉันจะไม่พูดคำหยาบ ฉันก็เลยเขียนทำนองว่า มีเยอะแยะขนาดฉันเนี่ย เป็นกระเทย ทุกวันนี้ผัวฉันก็ยังเลี้ยงฉัน เขาก็ไม่เห็นจะทิ้งฉันอะไรฉัน เขาก็ยังรักฉันปกติ อะไรแบบนี้ฉันก็เลยบอกเขาว่าอย่าเป็นกบในกะลาให้ออกมาจากในกะลาบ้าง หลังจากนั้น คนคนนี้เขาก็เลยมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ฉันอีกว่า มันต้องคนที่ชอบสเปคเดียวกันจริงๆถ้าผู้ชายเขาชอบผู้หญิงยังไงเขาก็ไม่อยู่กับ ยังไงเขาก็ไม่เอาอยู่ดีเขาก็เลยเขียนแบบนี้เนาะทีนี้มันก็มีคนมาต่อเม้นผู้ชายคนนี้ ต่อว่าใช่ครับมันต้องคนที่ชอบเหมือนกันจริงๆเหมือนผู้หญิง ผู้ชายด้วยกันอะส่วนน้อยที่จะชอบ เพศเดียวกันผมไม่ค่อยเห็น มีน้อย มากแต่ มีน้อยส่วนมากมีแต่หญิงชายโอเค ตรรกะเนี้ยพวกคุณแบบแปลกมากพวกคุณแบบเป็นกบในกะลามากนะฉันถามจริงหน่อยสิ ผู้หญิงผู้ชาย ต่อให้เป็นหญิงแท้ชายแท้ มีลูกด้วยกันแล้ว มันไม่มีครอบครัวไหนหรอที่เขาเลิกกันหย่ากันมันเป็นเรื่องปกติค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณรู้ได้ยังไงคะว่ามันมีแต่คนที่ชอบผู้ชายกับผู้ชายเท่านั้นที่เขาจะอยู่ด้วยกันได้ คุณรู้ไหม แฟนฉันที่เขาเลี้ยงฉันทุกวันเนี้ย เขาไม่เคยชอบกระเทย เขาชอบหญิงแท้เท่านั้น ที่ฉันรู้ทำไมรู้ไหม อะไรยังไงรู้ไหม เพราะว่าสมัยก่อนฉันเป็นกะหรี่ จบเนาะ ฉันก็เลยรู้ว่าแฟนฉันชอบหญิงแท้ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ฉันรู้จักกันกับแฟนฉันใหม่ๆ อ่ะ แฟนฉันเป็นลูกค้าฉันมาก่อน และฉันกับแฟนฉันเห็นกันอยู่ในแอปแอปหนึ่งเป็นแอปหาคู่ และทีนี้ฉันก็ทำงานฉันก็ขาย เอาความจริงเลย สมัยก่อนนะ ฉันก็ขาย แฟนฉันมันก็เซฮายฉันมาว่า เออ เนี่ย สวัสดีนะ เขาก็ถามฉันนะว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือกระเทย แต่ฉันก็มีกี ฉันก็มีกีแล้ว ฉันก็เลยโกหกแฟนฉันไปว่า ฉันเป็นผู้หญิง นางก็ถามฉันว่า เธอเป็นผู้หญิงจริงๆ ใช่ไหม แต่คุณเหมือนกระเทยมากเลยนะ คุณบอกฉันมาจริงๆ นะ ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือกระเทย เพราะหากคุณเป็นกระเทย ฉันกลัวว่าจะมีเรื่อง เพราะฉันไม่ชอบกระเทย เขาก็ถามฉันว่ากีของฉันน่ะ เป็นกีทำมา หรือว่าเป็นกีหญิงแท้ ฉันก็โกหกไปเพราะความอยากได้เงิน เพราะตอนนั้นฉันเป็นกะหรี่ ฉันโกหกเขาไปว่า ฉันเป็นผู้หญิง 100% โอเค หลังจากนั้นแฟนฉันก็ถามฉันแบบจี้ฉันทุกอย่างว่า ฉันทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ทำหน้าอกทำอะไรหรือเปล่า เพื่อจะจับเท็จฉันว่าฉันเป็นกระเทยหรือผู้หญิง เพราะนางไม่เคยชอบกระเทย นางก็แบบก่อนที่จะตกลงจะไปหากันนางก็เขียนกำกับถามฉันอีกครั้ง ว่าฉันเป็นหญิงแท้หรือกระเทย และนางก็เขียนบอกฉันว่านางไม่ชอบกระเทยจริงๆ และทีนี้ฉันก็ไป ไปแล้วปุ๊บก็เจอกัน หลังจากนั้นก็มีปฏิสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ จากลูกค้าก็กลายเป็นเพื่อน แต่จากลูกค้าก็กลายเป็นเพื่อน นางก็ยังไม่รู้นะว่าฉันเป็นกระเทย เพราะฉันก็โกหกนางว่าฉันเป็นหญิงแท้ เข้าใจปะ แต่นางก็พยายามถามฉันตลอดว่าฉันเป็นกระเทยหรือผู้หญิง เพราะนางไม่ชอบ โอเค มันถึงไหนแล้วนะ โอเค ถึงตอนที่แบบฉันกับแฟนฉันก็พัฒนาความสัมพันธ์มา แต่นางก็ยังไม่รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือกระเทย แต่นางก็พยายามจับผิดฉันมาตลอด เพราะว่านางไม่ชอบกระเทย และนางก็ไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายและกับกระเทย แต่ฉันก็โกหกนางมาตลอด จนจากลูกค้ามาเป็นเพื่อน จากเพื่อนมาเป็นแฟน นางก็ยังไม่รู้ว่าฉันเป็นกระเทย นางก็ยังไม่รู้ว่าฉันเป็นกระเทย และหลังจากนั้นจากแฟนมาพัฒนามาอยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้ และนางมาอยู่กับฉัน พอนางจะมาอยู่กับฉันจริงจัง ฉันจึงบอกนางว่านี่คุณ คุณอยากอยู่กับฉันจริงๆหรอ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะ ฉันเป็นกระเทย ฉันก็บอกเขาแบบเนี้ย หลังจากนั้นนางก็ตกใจ นางแบบตกใจแบบช็อกมาก เพราะนางไม่เคยมีอะไรกันกับกระเทยมาก่อน เข้าใจปะ เพราะนางเป็นชายแท้ นางก็ตกใจ นางก็สตันไปอยู่1 วัน หลังจากนั้นตื่นเช้ามานางก็บอกว่า แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง ฉันได้รักคุณไปแล้ว นางก็พูดคำคำนี้ ฉันก็เลยรู้ว่า นางไม่เคยชอบกระเทย และที่ฉันพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันอยากจะอธิบายให้พวกเธอฟังไงว่า มันไม่เกี่ยวกันว่า เพศไหนจะรักกันยืนยาวหรือไม่ยืนยาว มันไม่เกี่ยวหรอกว่า คุณจะเป็นทอม ผู้ชายผู้หญิงชายแท้หญิงแท้ และจะรักกันไปตลอดชีวิต เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะคุณไม่เห็นหรอ เยอะแยะ หญิงแท้ชายแท้ มีลูกมีเมียด้วยกันก็เลิกกันเยอะแยะ หญิงแท้ชายแท้เป็นโสดกันก็เยอะแยะ เออ เข้าใจปะ แล้วกระเทยกับผู้ชายก็มีหลายคู่ที่เขาอยู่ด้วยกันจนตาย ก็เยอะแยะ แต่พวกคุณก็แค่เป็นกบในกะลาแค่นั้นเอง พวกคุณก็เลยไม่เห็นไง และอีกอย่างหนึ่งที่พวกคุณว่าพวกคุณเห็นน้อยมาก เพราะอะไร เพราะกระเทยมันมีน้อยกว่าผู้หญิงกับผู้ชายไง คุณก็เลยไม่ค่อยเห็น ที่คู่ที่เขารักกันจริงๆจังๆ มันก็เลยแบบเป็นเห็นน้อยไง เข้าใจปะ และอีกอย่างหนึ่งนะ มนุษย์เราน่ะ มันไม่มีใครหรอก อยู่ด้วยกันจนแบบตายไปพร้อมกันน่ะ มีแค่ 1% แค่นั้นแหละ คุณเข้าใจยัง เพราะมนุษย์เราน่ะ ไม่ตายลาก็ตายจาก เข้าใจปะ แบบไม่เลิกลาก็เลิกแบบตายจาก มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์อยู่แล้ว คุณเข้าใจไหม คุณรู้ไหม กระเทยที่เขามีผัว ที่ผัวเขารัก จนผัวเขาตายไป มันก็มีเยอะแยะ คุณไม่ต้องแบบเอาความคิดตรรกะแบบพวกกบในกะลาพวกคุณน่ะ เอามาแบบเป็นคำแบบเหยียดว่า อุ๊ย เนี่ย เพราะเธอเป็นกระเทย เธออย่าซีเรียสสิ ผู้ชายแท้มันไม่มีใครเอากระเทยหรอก พวกคุณยังไม่เคยเห็นจริงๆจังๆ พวกคุณอย่ามาใช้คำคำนี้ค่ะ พวกคุณอย่ามาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ เพราะมันมีหลายคู่มากที่เขาประสบความสำเร็จในคู่รัก และพวกคุณรู้ไหม พวกกระเทยที่เป็นกระเทยผมยาวน่ะ มันมีน้อยนะ ที่เขาจะไปชอบเกย์ชอบอันเนี้ย ส่วนมากเขาก็ชอบชายจริงค่ะ แต่พวกกระเทยส่วนมาก ที่เขาอกหักในความรัก เพราะเขาแค่เจอผู้ชายที่ไม่ดี หรือว่ากระเทยบางคนเจอกระเทย ไม่ใช่ หรือว่ากระเทยบางคนเจอผู้ชายที่ดี เจอผู้ชายที่เปย์เนี่ย ที่ฉันรู้เพราะอะไร ฉันมีเพื่อนหลายคนเลย หรือว่าแม่ๆหลายคนน่ะ ที่เจอผัวที่ดี ผัวเปย์ ผัวให้เงินเลี้ยง แต่ตัวเองก็ไม่รักดีไง พอผัวออกไปทำงานนู่นนี่นั่น ตัวเองก็แบบบางคนเนาะนิสัยกระเทย แบบไม่ใช่นิสัยกระเทยหรอก นิสัยล่าน เพราะนิสัยแบบนี้มันก็มีได้ทั้งผู้หญิงทั้งกระเทย นิสัยล่าน ก็นอกใจผัวตัวเองไปเอาคนนู้นคนนี้ พอผัวจับได้เขาก็เลิก ก็นี่แหละสาเหตุที่แบบมันได้เลิกรา เพราะว่าทั้งกระเทยทั้งผู้หญิง ทอมมันก็มีกิเลสด้วยกัน มันก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดว่าผู้ชายหรือผู้หญิงจะนอกใจกัน คุณไม่ต้องเอาตรรกะที่บอกว่า เพราะคุณเป็นกระเทยไง คุณต้องยอมรับในธรรมชาติให้ได้นะ บางคอมเมนต์เขาบอกว่า คุณต้องยอมรับในธรรมชาติให้ได้นะ ธรรมชาติอะไรก่อน ฮัลโหล ธรรมชาติมันไม่ได้สร้างขึ้นมาแค่ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ กระเทยทอมดี้ ธรรมชาติมันก็สร้างขึ้นมาค่ะ ทำไมรู้ไหม เพราะว่าถ้าธรรมชาติมันไม่ได้สร้างขึ้นมาในสัตว์ต่างๆ มันก็คงจะไม่มีการร่วมเพศเดียวกันหรอก เข้าใจปะ การเป็นกระเทยหรือว่าการรักเพศเดียวกัน มันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแค่กับคนนะ สัตว์เกือบจะทุกชนิดมันก็มีการร่วมเพศเดียวกัน แค่พวกคุณเป็นกบในกะลา พวกคุณก็เลยไม่เคยเห็น เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ออกมาจากในกะลาได้แล้วค่ะ อย่าไปมุดหัวเป็นเต่าล้านปีค่ะ โอเคเนาะ